รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามั่นใจการจัดซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้กว่า 5,000 ล้านบาทครับ นายอรรถกร ศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยถึงการจัดแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 33 ซึ่งประเทศไทยใช้ 3 เมืองหลักได้แก่กรุงเทพมหานคร จังหวัดชลบุรี และจังหวัดสงขลาเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 9-20 ธันวาคมนี้ และอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 ระหว่างวันที่ 20-26 มกราคม ที่จังหวัดนครราชสีมาว่ากีฬาซีเกมส์เป็นมหกรรมการแข่งขันของชาติในภูมิภาคอาเซียน และได้รับการยอมรับในระดับเอเชียว่ามีความยิ่งใหญ่ไม่แพ้มหกรรมกีฬารายการอื่นๆดังนั้นการที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพอีกครั้งในรอบ 18 ปีจึงนับว่าเป็นเรื่องดี และใช้โอกาสในการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้กระตุ้นการจ้างงานเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างงานบริการงานขนส่ง และงานกีฬา โดยเชื่อว่าจะมีการจ้างงานไม่ต่ำกว่า 12,000 ถึง 14,000 อัตรา นอกจากนี้จะมีนักกีฬาและผู้ฝึกสอนตลอดจนผู้ติดตามจากชาติอาเซียน เดินทางมายังประเทศไทยอีกไม่ต่ำกว่า 12,000 คน ตัวเลขทางเศรษฐกิจที่จะหมุนเวียนในช่วงจัดแข่งขันในทุกจังหวัดเจ้าภาพ และใกล้เคียงการจับจ่ายใช้สอยของคนเหล่านี้เป็นไปในรูปแบบของ sport tourism ที่ช่วยกระตุ้นทั้งกีฬาและการท่องเที่ยวไปในตัว จะทำให้เรามีเม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศจำนวนมหาศาล ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีในการประชุมเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมา นอกจากมีมติเห็นชอบการจัดสรรงบประมาณในการจัดแข่งขันแล้ว ยังระบุถึงประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการเป็นเจ้าภาพทั้งสองรายการ ได้แก่เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยสู่สายตาประชาคมอาเซียน แสดงความเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและกีฬา สร้างแรงบันดาลใจให้นักกีฬาไทยและเยาวชน และนักกีฬาไทยประสบความสำเร็จเป็นเจ้าเหรียญทอง รวมทั้งมีการประมาณการมูลค่าทางเศรษฐกิจไว้ 5,285 ล้านบาทครับ